สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคลิปนี้นะคะ มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อแอนะคะ ช่องทำอาหารกับแอ้ครัวหลวงนะคะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะเห็นแอนะคะ จากมุมซ้ายด้านล่างของคลิปมาตลอดนะคะแอทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการจัดการงานบ้านงานครัวนะคะเคล็ดลับก้นครัวตลอดจนสูตรอาหาร ในชื่อช่องทำอาหารกับแอ้ครัวหลวงนะคะ และมีช่องทางติดต่อแอทั้งหมด 3 ช่องทางเลย ก็คือทาง TikTok นะคะ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube ในชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ เห็นหน้ากันแล้วนะ ช่วยกดหัวใจกดติดตามนะคะสำหรับสาระความรู้ดีๆ ที่แอมอบให้ด้วยนะคะ และจะมีคลิปดีๆ มามอบให้แบบนี้เสมอเลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องปิดคลิปไปแค่นี้แล้วบ๊ายบายนะ สวัสดีนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่แอทำผิดพลั้งพลาดไปนะคะ ต้องกราบขออภัย เอาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ จริงๆเราไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยนะ อยากนำเสนอข้อมูล ความรู้ที่มีในหัวออกมาเป็นคลิปนะคะคุณผู้ชม จะพยายามทำคลิปให้ดีนำเสนอสิ่งดีๆ เสมอค่ะ